เหมือนออกมาคู่ๆกับ เอฟ ดี เลยวะ คือดูเนี่ยดูให้ลึกๆกันไปเลยนะ อย่างเงี้ย โอ้โห มันเท่อะไรอย่างนั้นวะ ฟิล์มก็ติดมาเรียบร้อยแล้ว ชุดแต่งมีพร้อม ลงแม็กคือจบเลย แม็กสักขอบสิบเก้าเงี้ย เท่เลย จนหน้าเต็นท์เนี่ยน้อยลงแล้ว ตอนนี้เหมือนแบบเหมือนที่นี่เป็นแค่ที่เก็บรถ ก็เสียดาย เมื่อกี้มีลูกค้าเป็นคนขับแท็กซี่มาดู YouTube พวกผมมา ผมดีใจมาก เขาทำอย่างเงี้ย ให้ดู ก็เดี๋ยวผมจะดูราคาให้แล้วกัน แล้วก็จะบอกไป สวัสดีครับ ผมดอสนะ จากดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับผม วันนี้อยู่กับ Honda Accord ที่ใส่ชุดแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รอบคันนะ แต่สิ่งที่คุณยังได้ความนิ่มนวลคืออะไรปะคือล้อแม็กเดิม หนึ่งชุดเลยนะ แล้วก็ไฟหน้าใสกิ้งนะ ไม่มีแตกหัก ไม่มีทะลุ ไม่มีแมลงตายด้านใน แล้วก็ไฟสปอตไลท์ที่ทะลุนะครับ แล้วก็ต้องขัดเพิ่มนะฮะ ซี่ซี่ยังอยู่ครบหมดนะครับ กระจังหน้าเงาวิ้งไม่มีแตกหักเลย แล้วก็ไฟหน้าใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีทะลุ ไม่มีแมลงตายด้านใน ไฟสปอตไลท์ก็ใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีทะลุ ไม่มีแมลงตายด้านในนะครับ เหมือนออกมาคู่ๆกับ เอฟ ดี เลยวะ เหมือนใครสาย Accord ก็จะไป Accord ใครสาย Civic เอฟ ดี ก็จะไป เอฟ ดี เลย เหมือนแบบแล้วดันนิยมเหมือนกันเลย แต่แค่การตกแต่งการอะไรเนี่ย จะคนละสไตล์กันนะ สมัยก่อนที่ยุควัยรุ่นเขาชอบกันนะครับ ดูดีมาก ร่องอะไรต่างๆเนี่ยเป็นร่องของเขาเลยนะครับ ช่องไฟเนี่ยตรงเป๊ะเลย ประตูนี้แน่นเลย จึกเลยนะฮะ ไฟท้ายแดงก่ำเลย แม้กระทั่งไฟทับทิมตรงฝากระโปรงและสภาพสวยแดงก่ำ ตัวอักษรครบเป๊ะหมดโลโก้ Accord Honda อะไรครบหมดนะครับ แล้วก็ปีกขาดไม่ได้เลยตรงเนี้ย เป็นเสน่ห์ของเขาจริงๆเลยนะฮะ แม้กระทั่งไฟทับทิมด้านในเนี่ยก็ไม่มีแตกหักเลยนะฮะ โอเค ไฟท้ายแดงก่ำใส่กิ้ง ทั้งไฟทับทิมตรงฝากระโปรง ทั้งไฟท้ายตรงนี้ แดงก่ำเลย ช่องไฟอะไรต่างๆ ช่องต่างๆเนี่ยนะฮะ ความเว้าทรง detail นะฮะ ของรถเนี่ย คือดูเนี่ยดูให้ลึกๆกันไปเลยนะ อย่างเงี้ย ความนูนของโป่งเส้นอะไรต่างๆเนี่ยนะ กิบคมกิบเลย แล้วเป็นรถผู้ใหญ่ใช้ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยใส่ชุดแต่งเนี่ยรถวัยรุ่นหรือเปล่า รถผู้ใหญ่ใช้นะครับ รถผู้ใหญ่ใช้เขาใส่เพื่อความสวยงามของเขานะครับ ปึ๊กเลย กระจกมองข้างนะครับ อาจจะมีขีดเล็กๆ ตรงนี้หน่อยนึงนะฮะ อันนี้เนี่ยจะมีความแบบไม่ค่อยใสอยู่ด้านบน แต่ว่าเบียดจนแตกหักอะไรไม่มีเลย ล้อแม็กก็ถือว่าเป็นล้อแม็กที่สภาพเดิมๆเลยนะ ยางใหม่สี่เส้น โอ้โห มันเท่อะไรอย่างนั้นวะ ฟิล์มก็ติดมาเรียบร้อยแล้ว ชุดแต่งมีพร้อม ลงแม็กคือจบเลย แม็กแล้วขอบ สิบเก้าเนี้ย เท่เลย ดูพวงมาลัยดิ มี multifunction แล้วสภาพพวงมาลัยยังดีอยู่นะครับ ขอบขอบเนี่ย รู้ป่ะทำไมผมชอบมองขอบขอบ เพราะมันชอบมีตำหนิตรงขอบขอบไงนะ แล้วก็ช่องแอร์อะไรต่างๆ เนี่ย ไม่มีแตกหักเลย มีจอให้ด้วย ตัวอักษรอะไรต่างๆ เป๊ะหมดเลย หัวเกียร์ก็ยังสภาพดีนะ หนังไม่ขาด อาจจะมีตรงเนี้ยเห็นว่าสีมันตัดกัน เพราะว่าเหงื่อใครเงี้ยอาจจะทำอย่างเงี้ยบ่อยนะครับ แต่ว่าไม่มีแตกหักเลยนะครับ สภาพอะไรต่างๆ ที่จุดบุหรี่ยังอยู่อยู่เลยนะ อันนี้ใส่แก้วน้ำนะครับ ที่เท้าแขนก็อันใหญ่นะ แล้วก็อันนี้ใส่ของได้นะครับ กระจกเนี่ยไม่มีแตกหักเลย ฝาเนี่ยยังแน่นอยู่เลย ค้างอย่างนี้ได้เลย ไฟเปิดติดหมด อันนี้ที่ใส่แว่น เพดานสวย สำหรับผมเนี่ยใหญ่นะ ไม่รู้ดิ รู้สึก body เขาใหญ่ ภายในก็กว้าง แล้วก็รู้สึกว่ามันยังหรูหราอยู่อะตอนเนี้ย ไฟเปิดติดหมด แล้วกรอบไฟอะเป็นกรอบพลาสติกเดิมๆ โทนสีเนี่ยเป็นโทนสีเดิมๆเลย เดี๋ยวขอดูเบาะก่อน เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ อันนี้เนี่ยดึงขึ้นเนี่ย ฝาท้ายจะเปิด กดลงเนี่ย ฝาถังน้ำมันจะเปิดนะครับ แผงประตูนะครับ ดำเมี่ยม รอยขีดข่วนไม่มีเลยนะ อาจจะมีตรงเนี้ย มือเปิดเนี่ยจะมีรอย รอยขีดขีดเห็นกระดูกสีดำๆด้านในนะครับ แต่ไม่มีแตกหัก หนังอะไรเนี่ย ไม่มีขาดแต่ว่าเข้าใจว่าอายุของเขาทำให้เขาเริ่มพองตัวนะครับ ถ้าคุณมาลูบคุณจะรู้ อันนี้คือปกติ อันนี้พองตัวเริ่มพองตัวแหละนะครับ แต่ก็ยังไม่ขาดนะ ก็ถือว่าเป็นอายุของเขา อันนี้เป็นปี สองพันเก้า หนังหนังรวมตรงนี้ไม่มีขาดเลย ช่องใส่ของเนี่ยไม่มีแตกหัก พวกระบบไฟฟ้า ปุ่มกระจกไฟฟ้าจะมีถลอกตรงนี้นะครับ นอกนั้นไม่มีถลอกเลยใช้งานได้ปกติ ไฟกรอบไฟเดิมๆ แต่ว่าไฟตรงประตูเนี่ยไม่ติด แต่กรอบไม่มีแตก ลำโพงไม่มีทะลุ มีลำโพงอีกตัวตรงนี้ไม่ทะลุ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเบาะกัน เป็นเบาะหนังแท้ ปรับไฟฟ้า พลาสติกอะไรไม่มีแตกหัก แล้วก็ปีกเปิกอะไรไม่ไม่มีล้มนะครับ แต่จะมีรอยเนี่ยเขาเรียกว่ารอยการใช้งานเสน่ห์ของเบาะนะฮะ ซึ่งเบาะคนขับส่วนใหญ่จะมีนะครับ เพราะเกิดจากการใช้งานบ่อย แล้วก็จะมีเบาะเนี่ยมีขาดตรงนี้นะครับ มีขาดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ตำหนิอยู่นะครับ ก็เป็นรถใช้งานอ่ะมันก็ต้องมีบ้างแหละนะฮะ ด้านหลังเนี่ยสภาพดีเลย ไม่มีขาด ไม่มีขาดเหมือนเบาะด้านหน้านะฮะ โทนสีเนี่ยยังโทนสีเดิมๆเลย เป็นเบาะหนังแท้ พลาสติกเนี่ยยังอยู่ครบไม่มีแตกหักเลยนะครับ แผงประตูสภาพเอี่ยมมาก ถึงแม้จะมีคนนั่งหลังเนี่ย แต่ตรงเนี้ยสภาพดีไม่มีรอยนิ้วมือเลย ไม่มีแตกหัก สภาพดีนะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้าเนี่ยไม่ไม่มีแตกหัก หนังอะไรเนี่ยไม่มีลอกนะครับ ไม่มีลอกเลยนะครับนะไฟติดปกตินะ โทนไฟสีเดิมกรอบเดิม อันนี้ที่เขี่ยบุหรี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีห้อย จะมีเริ่มพองตัวอยู่ตรงนี้สังเกตง่ายๆ แต่ว่าอย่างน้อยคุณได้ของเดิมนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ขาดถ้าคุณไม่เอาคัตเตอร์ หรืออะไรไปสะกิดเขาเนี่ยเขาจะไม่ขาดหรอกเขาก็จะมีอายุของเขาอย่างนี้แหละครับ คือเหตุผลที่ผมต้องบอกเนี่ย เพราะว่า ลูกค้าให้ไปส่งรถเยอะมากมากขึ้นจน จนหน้าเต็นท์เนี่ยน้อยลงแล้ว ตอนนี้เหมือนแบบเหมือนที่นี่เป็นแค่ที่เก็บรถ นะครับ แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ กราบขอบคุณเลย นะพวกคุณทำให้เครดิตผมดีจนถึงขั้นแบบว่าที่นี่เป็นแค่โกดังเก็บรถทำไม แล้วเราไม้ก็จะเห็นใช่ไหมมีส่งรถตลอด มีจัดออนไลน์ตลอดนะครับ ผมเลยจำเป็นจะต้องบอกพวกคุณให้หมด พวกคุณจะได้ไม่เสียความรู้สึก อันนี้นะครับ เปิดไฟได้นะฮะ แล้วก็กรอบเนี่ยไม่มีแตกหักนะ โทนไฟยังสีส้มเหมือนเดิม ก็เสียดาย เมื่อกี้มีลูกค้าเป็นคนขับแท็กซี่ครับ มาดู YouTube พวกผมมาผมดีใจมาก เขาทำอย่างเงี้ย ให้ดู ตั้งตัวไม่ถูกเลยเมื่อกี้แบบว่ามีคนคือ ผมทุกวันนี้ยังรู้สึกไม่ยังไม่ชินแล้วก็ยังรู้สึกมีความสุขยังดีใจเหมือนเดิม อารมณ์เหมือนได้ของเล่นใหม่ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ มันยังไม่มีหายไปมันไม่มีความว่าชินอะสำหรับผมอะความรู้สึกเวลามีคนมาทักหรือบอกว่าเฮ้ย ผมดูคุณมานะเว้ยอะไรเงี้ยหรือแบบว่าผมมาจากคุณนะมันยังดีใจเหมือนเดิม มาดูกันต่อ คันนี้นี่มีช่องมีแอร์ด้านหลังนะครับ ก็คุณไม่ต้องกังวลนะครับว่าลูกปู่ย่าตายายหรือคนนั่งหลังเนี่ยจะร้อนเพราะว่ามีแอร์มาให้นะครับ ด้านนี้ก็ไม่ห้อยนะ แต่ก็ยังมันจะมีเนี่ยมีความพองตัวเริ่มขึ้นนะครับ โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณดูใหม่ อันนี้ที่วางแขนสำหรับคนด้านหลัง นั่งด้านหลัง อันนี้ที่วางแก้วน้ำนะฮะ นะครับ นี่ แต่ถ้าคุณไม่ใช้คุณก็เก็บ แต่จะใช้ก็นี่นะครับ พลาสติกไม่มีแตกหักเลย นะ อันนี้ก็เปิดเอื้อมไปหยิบของด้านหลังได้ หรือคุณจะแช่หมูเห็ดเป็ดไก่ไอศครีม หรือว่าอะไรต่างๆที่ต้อง ที่ต้องมีอากาศเย็นเข้าไปเนี่ย คุณสามารถแช่ได้ แล้วคุณก็เปิดช่องไว้ หรือคุณก็เออเกิดหิวกลางทางคุณก็ไปหยิบได้นะฮะ พลาสติกด้านหลังอยู่ครบนะครับ มีลำโพงสองตัวเพิ่มเข้ามานะ คือด้านหลังเนี่ยเลิกกังวลเลยเบาะไม่มีขาดเลย จะมีแค่ตัวเนี้ยมีตำหนิที่ขาดตรงตูด กับว่ามีถลอกตรงสีข้างของเบาะนะฮะ อันนี้สภาพดีนะครับ แล้วก็เนี่ยโทนสีอะไรเหมือนเดิมนะฮะ รอยขีดข่วนอะไรไม่มี ไม่มีสีซีด ไม่มีถลอกนะ ไปดูข้างหลังกันก่อน โอเคครับ อันนี้ด้านหลังเนี่ย โอ้โห ดูก็รู้ว่าเป็นคนรักษารถ อันนี้ลูกค้าซื้อมาเอง ภายในตรงนี้กว้างมาก คุณจะเอาไปขายของทำอาชีพเสริม รับส่งลูกเมียก็ได้นะครับ ออกต่างจังหวัดไม่ต้องพูดถึงได้เลย ใช้ในเมืองยิ่งได้เลย อันนี้เครื่อง สองพัน เบนซินนะฮะ รอยอาร์คอะไรเนี่ย ยังอยู่ครบหมดเลย cover อะไรอย่างเงี้ย อยู่ครบหมด นะครับ cover อะไรอยู่ครบหมดนะฮะ ยางอะไหล่ แล้วอันนี้ที่โปรดของผมเลย มันทำให้รถดูแบบว่าดูสมบูรณ์แบบที่ล็อกยางอะไหล่นะครับ อุปกรณ์โฟมเดิมๆ แม่แรงต่างๆนะครับ รอยอาร์คอะไรต่างๆ เนี่ย ยังอยู่ครบหมดเลยนะฮะ แม่แรงอะไรต่างๆนะครับ อยู่ครบหมด ตรงนี้ก็เหมือนกัน สันเป็นสันเลยนะฮะ ไม่มีถลอกเลยนะฮะสำหรับใครที่ ไม่มีผู้โดยสารนั่งแต่อยากจะวางของให้เยอะขึ้น คุณก็ถ้าคุณอยากจะปรับชั่วคราว ปรับชั่วคราวเนาะคุณก็สามารถปรับแบบนี้ได้นะครับ ดึงปกติไม่ได้นะ คุณก็มาดึงตรงนี้เอา เนี่ยครับ ให้มันตึก แล้วก็นี่ครับ แล้วก็จะเปิดออกมาได้นะครับ เรียบร้อย พับไว้เหมือนเดิม จบ เดี๋ยวมาดูแผงประตูกัน สภาพดีหมดเลย ที่เขี่ยบุหรี่นะครับ มีไฟด้านนี้ที่ไม่ติดนะ แต่กรอบยังอยู่ครบ กระจกไฟฟ้าเลยใช้งานได้หมด อันนี้ก็เริ่มมีพองตัวอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ตามอายุเขาแหละ แล้วก็พลาสติกอะไรร่องรอยขีดข่วนไม่มีเลย แล้วก็มีกล้องหลังให้ด้วยนะฮะ มีกล้องหลังให้ ไฟอะไรอยู่ครบหมด พลาสติกอะไรอยู่ครบหมด สภาพรวมๆนี่ดีเลย ลำโพงไม่มีแตกหักไม่มีทะลุ เบาะด้านนี้เบาะด้านนี้ก็ปรับไฟฟ้านะ ปีกอะไรไม่มีล้มเลยนะครับ มีแอร์แบ็ก จะมีตำหนิตรงนี้ที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มีแตกลายงาเยอะหน่อยนะฮะ สำหรับคันนี้เนี่ยใครอยากได้เนี่ยก็ลองดูเอานะฮะ อันนี้รถแทบจะไม่ได้เก็บอะไรเลยนะครับ ก็สนใจโทรมานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันดีพนรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด K.อมรรัตน์ Line ไอ ดี S I W G Y ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม S I ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเป็นวรรคพนรัตน์นะครับ แล้วก็มาลองขับได้ด้วยตัวเองที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที นะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะดูราคาให้แล้วกัน แล้วก็จะบอกไป ถ้าใครเนี่ยจะตั้งใจว่าจะใช้เป็นรถคันแรกเนี่ย ผมยิ่งสนับสนุนเลย เพราะว่าเขาครอบคลุมทั่วจักรวาล นะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ